สวัสดีครับ ผมไม่ได้ทำคลิปมานานเลย กว่าจะ ปรับโทรศัพท์ได้ ไม่ได้ไลฟ์ด้วยโทรศัพท์มือถือมาสักพักนะตั้งแต่ขึ้น stream เนาะ นี่ อยากจะให้ดูเนาะผมอยากจะให้ดูว่า ผมเคยปลูกมาครั้งหนึ่งแล้วนะฟักข้าวเอ้ยไม่ใช่ฟักข้าวสิฟักแม้ว ฟักแม้ว แล้วก็โดนน้ำท่วมตายนะผมก็เลย วันนั้นไปแมคโครมาแล้วก็เจอ มันก็ไม่เชิงเป็นพันธุ์มาหรอกนะเขาให้มาเขาขายปลูกกินน่ะในแมคโครนะ แต่ผมก็ซื้อเอามาแล้วก็เอามาเพาะ ซื้อมา6ลูกนะซื้อมา6ผล แต่ว่าพอเราเอามาเพาะแล้วอะมันเป็นแค่3ผลเอง นะเพราะว่ามันอ่อน นี่นะครับเนี่ยมันก็ขึ้นแล้วผมอยากจะถ่ายไว้เพื่อที่จะดูการเจริญเติบโตของมัน ผมอยากได้พันธุ์มันไงพันธุ์จริงๆแล้วพันธุ์มันนะมันจะต้องใช้แก่ๆนะ หลังจากที่ผมเคยปลูกไว้ชุดหนึ่งแล้วแต่ว่าโดนน้ำท่วมตาย นะผมก็เลยต้องมาตอนแรกปลูกไว้หลังบ้าน แล้วน้ำมันท่วมผมก็เลยเอามาปลูกข้างบ้าน ผมก็เลยเอามาปลูกข้างบ้านเนาะเนี่ย แล้วผมก็ทำ ลงเสาทำค้าง มันก็ได้แค่3ต้นนะ เพราะผมสั่งผมว่าผมจะสั่งจาก Shopee เอามาลงเพิ่ม เพื่อจะให้ตรงนี้มันเป็นค้างของ ฟักแม้วอย่างเดียวหลายคนคงรู้จักเนาะฟักแม้วหรือว่ามะระหวานนะ แล้วอันนี้ได้3ต้นนี้ก็กำลังแตกเห็นไหม เนาะเรามารอดูการเจริญเติบโตของมันเนาะว่า อันนี้เป็นเปลือกไข่เนาะเปลือกไข่ที่หลังจาก อันนี้ทำพะโล้นะผมทำพะโล้ ก็เยอะพอสมควรนะ4แผงแล้ว เปลือกมันผมก็เลย เอาขยี้ขยี้ให้มันเล็กๆแล้วผมก็ เอามาทำเป็นแคนให้มันเป็นแคลเซียมนะเดี๋ยวมันก็จะย่อยสลายไปกระดินนะอีกฝั่งหนึ่ง ผมยังไม่รู้ว่าผมจะปลูกอะไรนะตรงนี้มันมี3เสาผมก็เลยลงฟักแม้วไป3ต้น แต่ตรงนี้ตรงกลางเนี้ยมันน่าจะลงได้อีกสักต้นหนึ่งเนาะ อย่าง อีกฝั่งละต้น นะครับฟักแม้วนะเราก็จะมาดูการเจริญเติบโตของมันเนาะ ยอดมันก็อร่อยนะ ผัดน้ำมันหอยนะ ผมชอบกินด้วยไง ลูกมันก็สามารถที่จะทำกับข้าวได้นะต้มจืดแล้วก็ผัด เป็นผัดเหมือนพวก ผัดแตงกวาผัดอะไรพวกเนี้ย เพิ่งลงนะเพิ่งลงได้ประมาณอาทิตย์หนึ่งเพราะผมเพาะไว้ ผมคุมไว้ประมาณอาทิตย์หนึ่งอาทิตย์กว่าแล้วมันก็แตกขึ้นมาแล้วผมก็เลยเอามาลงดินก่อนเลยเอามาลงดินเพราะคงไม่มีฝนแล้วแหละ นี่ก็กำลังแตกเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้นนี่นะเดี๋ยวมันก็จะเลื้อยขึ้นนี่ เนี่ย ผมก็ทำ รู้สึกว่ากว้างยาวประมาณ2 เมตร 4 เมตร ยาวประมาณ4 เมตร แล้วอีกฝั่งเนี้ยผมก็ยังไม่รู้เลยว่าจะปลูกอะไรตอนแรกผมก็ว่าผมจะลงฟักแม้วทั้งหมด แต่ยังไม่รู้เลยนะครับว่าจะลงอะไรดีเพราะมีค้างอยู่แล้วล่ะจะลงถั่วพูมันก็เลื้อยเยอะมากเลยถั่วพูผมลงไว้ที่นู่นแปลงหนึ่งแล้ว ลงไว้ค้างหนึ่ง ก็เอาไว้กินนะแล้วก็บอกว่าไม่ได้ฉีดยาอะไรที่กินเองอ่ะก็จะไม่ได้ฉีดยาก็จะ ใช้ เป็น เหล้าขาว ผสม ยาสูบอะไรเงี้ย หมักเอาไว้แล้วก็เอาไว้เป็นยาฆ่าหนอนฆ่าอะไร แต่มันก็ต้องเปลี่ยนไปเรื่อยนะไอ้พวกยาฆ่าแมลงที่ ผสมเองอะไรเงี้ยมันก็จะต้องเปลี่ยนไปเรื่อยๆไม่งั้นมันก็จะดื้อ นี่มันก็เริ่มโตแล้วนะ เริ่มโตแล้ว เราเนาะเรามารอดูกัน เรามารอดูว่าการเจริญเติบโตของมันว่ามัน เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่ง มันก็จะเลื้อยขึ้นมาข้างบนนะแล้วเวลาลูกมันก็จะอยู่นะลูกมันก็จะลงอยู่ข้างล่างเงี้ย นะใครที่รู้จักฟักแม้วนะผมว่าหลายคนนะชอบมัน ผมว่ามันอร่อยยอดมะระหวาน แต่ยอดมันอาจจะไม่อวบเหมือนทางภาคเหนือนะภาคเหนือมัน รู้สึกว่ายอดเขาอวบมากเลยอ่ะผมเคยไปเที่ยวอะไรเงี้ยนะนี่ก็เพิ่งจะเริ่มแตกนะเพิ่งจะเริ่มแตกยอด มันเหมือนไม่ค่อยแรงอ่ะเพราะว่า พันธุ์มันไม่แก่แล้วผมก็ เอามาเพาะผิดวัตถุประสงค์เขาอะ ผิดวัตถุประสงค์เขา <laughs> เขาให้มากินผมเอาเขาเพาะทำพันธุ์ซะนะ แต่มันก็แตกนะมันก็เริ่มแตกแล้ว อาจจะได้ลูกนะเดี๋ยวรอดูลูกมันจะได้ไว้ทำพันธุ์ต่อ ผมอยากได้พันธุ์มันไง ยอดมันอร่อยนะยอดมันอร่อยนี่ก็กำลังจะแตกเพิ่มไหมโคนมันก็มีแตกแล้วโคนมันก็มีแตกเพิ่มมาแล้ว เดี๋ยวมันก็จะขยายไปเยอะ ยังนะยังไม่มีหนอนไม่มีอะไร ยังไม่มีหนอนกิน นะครับผมก็เลยเอามานะทำคลิป เพื่อจะรอดูการเจริญเติบโตของมันเนาะ นะครับผมเดี๋ยวถ้าเกิดมันเติบโตมากกว่านี้เดี๋ยวผมก็จะทำคลิปเพิ่มเติมเนาะ โอเคนะครับขอบคุณนะครับผมนี่เป็นคลิปเดี๋ยวจะลงในช่อง นะครับดูรอดูการเจริญเติบโตของมันไปพร้อมๆกันนะครับผม คือผมเคยจริงๆแล้วผม อันเนี้ยผมก็จะตอนแรกผมว่าผมจะทำตอนที่เพาะ เพาะฟักลูกมันนะ ให้ดูแต่ว่าผมเพาะไปซะก่อนแล้วผมก็ยังไม่ได้ทำคลิปอะไรเลย แล้วพอมันเป็นต้นเนี่ยพอลงเนี่ยผมก็เลย ทำคลิปดูการเจริญเติบโตของมัน ผมพลาดเรื่อง ตอนปลูกอินทผลัมแล้วผมไม่ได้ทำคลิป ตั้งแต่เริ่มปลูกเดี๋ยวผมก็จะไปถ่าย อันนี้ได้ประมาณปีกว่าแล้ว ได้ประมาณปีกว่าแล้วก็ ดูแลอยู่เนาะ ก็รอดูกันนะครับ เดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวผมจะทำคลิป อินทผลัมให้ดูมันก็มีต้นไม้เยอะนะ พันไม้แล้วก็มีฝรั่ง มี ผักที่ปลูกเอาไว้กิน เนาะ เดี๋ยวว่างเดี๋ยวผมจะไปทำคลิปให้ดูนะครับผมสวัสดีขอบคุณนะครับสวัสดีนะครับผม